กิจวัตรประจำวันโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬาฟุตบอล โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ ตื่นนอนเวลา ศูนย์ห้าจุดสามศูนย์ น ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนเข้าสู่กระบวนการฝึก เวลา ศูนย์ห้าจุดสามศูนย์ น ถึง ศูนย์หกจุดสี่ศูนย์ น ฝึกซ้อมตามโปรแกรมที่กำหนดไว้โดยทีมงานผู้ฝึกสอนในแต่ละระดับ เวลา ศูนย์หกจุดสี่ศูนย์ น ถึง ศูนย์หกจุดห้าศูนย์ น ทำความสะอาดบริเวณเขตพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายในแต่ละห้องเรียนให้เรียบร้อย เวลา ศูนย์หกจุดห้าศูนย์ น ถึง ศูนย์เจ็ดจุดสามศูนย์ น ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวและรับประทานอาหารเช้าร่วมกันณบริเวณโรงอาหาร เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น เข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธง หลังจากนั้นเข้าเรียนตามตารางเรียนของแต่ละห้องเรียน จนถึงเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น พักเที่ยงรับประทานอาหาร หลังจากเสร็จสิ้นการรับประทานอาหาร ในช่วงเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ น นักกีฬาเข้าเรียนตามตารางเรียนในแต่ละชั้นเรียนตามปกติ ในช่วงเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นักกีฬาทุกรุ่นร่วมฝึกซ้อมฟุตบอลในช่วงเย็น โดยมีขั้นตอนการพบปะพูดคุยแนะนำกระบวนการฝึกซ้อมและแบ่งนักกีฬาออกตามช่วงอายุ โดยมีผู้ฝึกสอนในแต่ละระดับเป็นผู้ควบคุม ดูแลการฝึกซ้อมให้เป็นไปตามโปรแกรมที่ได้กำหนดไว้ในแต่ละวัน ในกระบวนการฝึกซ้อมจะมีโค้ชผู้สอนที่ดูแลในแต่ละระดับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกสอนในระดับ ยู สิบสาม ยู สิบสี่ ยู สิบห้า ยู สิบหก และ ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด รวมถึงผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตู ขั้นตอนการฝึกซ้อมในแต่ละระดับนั้นจะเป็นไปตามโปรแกรมที่ผู้ฝึกสอนได้กำหนดไว้แล้ว ซึ่งจะนำมาใช้ในช่วงภาคเย็นในการฝึกซ้อมในแต่ละ section หรือในแต่ละสถานีที่ได้ทำแผนการไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากทำการฝึกซ้อมนักกีฬาจะได้พักผ่อนและปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของแต่ละคนจนเรียบร้อยเมื่อถึงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นักกีฬาจะรับประทานอาหารเย็นร่วมกันและปฏิบัติภารกิจส่วนตัวก่อนทำกิจกรรมประชุมพบปะพูดคุยครูเวรในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นหลังจากนั้นทำกิจกรรมสวดมนต์ก่อนนอนและกิจกรรมในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นักกีฬาเข้าอาคารที่พักผ่อนเพื่อเตรียมตัวปฏิบัติหน้าที่ในวันพรุ่งนี้ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ